ครับ สวัสดีครับ ว้าวุ่นเลย อีกอีก ออกขวาเนี่ยซ้ายเนี่ย ขวาเนี่ย พอพอแล้วถอยหลังเลย อ๋อ ระวังสายไฟ สายไฟสายไฟ มึงจะลงไหนปะเนี่ย เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เดี๋ยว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  เอา ลงก่อนลงก่อน เสียกบ่มีแล้วเบิด
เชือกมัดไว้เด้อ ยาว
อันนี้ครบหาแล้วเนาะเอาอีก ปล่อยพ้นกลกลแบบละเอียดให้แน่ที่ไปถมมึงกูน่ะ
ละเอียดสุดแล้ว
นะ <laughs> แม่งรถดันคนละเอียดเลย <laughs> รถติดเทปเลยนะ เดี๋ยวเอา เอามาอีกเอาอีก เอาอีกนึง
ยัง